ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวรายได้ในเว็บ ห้าร้อย plus นะครับ ซึ่งเว็บนี้นะครับผมลงทุนไปแค่ สามร้อย เท่านั้นนะครับ แต่รายได้ทั้งหมดตอนนี้นะครับหมื่นกว่าบาทแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับผมกำลังกดถอนเงินอยู่นะครับ สถานะกำลังประมวลผลยอดเงินที่ผมถอนอยู่ที่ สี่ร้อย บาทนะครับ ทีนี้เพื่อนๆก็จะถามผมมาว่า ผมลงทุนเพียงแค่ สามร้อย บาท แล้วอะไรล่ะที่ทำให้ผมมีรายได้หลักหมื่น เอาละครับเพื่อนๆ ตอนนี้ยอดเงินก็เข้าบัญชีแล้วนะครับ ถอนไวมากๆนะครับ ไม่เกินหนึ่งนาทีเงินเข้านะครับ นี่นะครับเพื่อนๆ ลูกทีมทั้งหมดตอนนี้มีอยู่ หนึ่งพัน กว่าคนเลยนะครับ ลูกทีมทั้งหมดที่ผมมีอยู่ตอนนี้นะครับ ก็คือผมหาในกลุ่มไลน์ของทีมงานจัดส่งเว็บใหม่นะครับ แล้วก็เว็บ ห้าร้อย plus นี้ก็คือทีมงานจัดส่งเว็บใหม่เขาเป็นคนจัดส่งเว็บใหม่มาให้ผมนะครับ หลังจากที่ทีมงานจัดส่งเว็บใหม่เขาส่งมาให้ผมนะครับ ผมก็เข้าไปรีบสมัครเลยนะครับ แล้วก็รีบแชร์ในกลุ่มไลน์นะครับ ซึ่งในกลุ่มไลน์นะครับ ก็จะเป็นกลุ่มไลน์ของทีมงานจัดส่งเว็บใหม่นะครับ เขามีเป็นร้อยๆกลุ่มเลยนะครับ ข้อดีของการเพิ่มทีมงานจัดส่งเว็บใหม่นะครับ เมื่อมีเว็บเปิดตัวพร้อมให้บริการนะครับ เขาก็จะทำการส่งให้เราทันทีเลยนะครับ ส่งเร็วทันใจส่งให้ฟรีด้วยนะครับ และหลังจากที่เขาส่งให้เราแล้วนะครับ เราสมัครเสร็จเราไม่มีกลุ่มไลน์ที่จะเอาไว้หาลูกทีมนะครับ ทีมงานเขานะครับก็จะมีกลุ่มแชร์งานวางลิงก์ทั่วไปนะครับ เพื่อหาลูกทีมเลยนะครับ ซึ่งขั้นตอนการเพิ่มเพื่อนทีมงานจัดส่งเว็บใหม่นะครับ ก็ง่ายมากๆเลยนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ กดเข้าแอป ไลน์ เลยนะครับ หลังจากที่เข้ามาที่แอป ไลน์ แล้วนะครับ ให้กดเข้าไปที่หน้าหลักนะครับ แล้วก็ให้เรานะครับ กดไปที่รูปคนหมายบวกตรงนี้นะครับ แล้วก็กดค้นหานะครับ แล้วก็พิมพ์ ยู ไอ ดี นะครับ พิมพ์ตามผมได้เลยนะครับ at new website นะครับ แบบนี้นะครับเพื่อนๆ แล้วก็กดค้นหาได้เลยนะครับ แล้วเราก็จะเจอรูปโปรไฟล์ของทีมงานจัดส่งเว็บใหม่นะครับ จากนั้นให้เรานะครับ กดเพิ่มเพื่อนไปเลย แล้วก็กดแชทเลยนะครับ หลังจากที่เรากดแชทเข้ามาแล้วนะครับ ให้เรากดทักทายเขาเลยครับ กดแบบนี้นะครับ แล้วทีมงานเขานะครับ ก็จะตอบกลับอัตโนมัติเลยนะครับ รวดเร็วมากๆเลยนะครับ เร็วทันใจจริงๆนะครับ เขาก็จะให้เราเลือกหัวข้อดังต่อไปนี้นะครับ กดหนึ่งนะครับ เพื่อเข้าร่วมกลุ่มไลน์นะครับ เราก็ลองกดหนึ่งนะครับ หลังจากที่เรากดหนึ่งนะครับ ทีมงานเขาก็จะส่งลิงก์มาเลยนะครับ ซึ่งลิงก์กลุ่มนี้นะครับ เขาจะอัปเดตทุกวันเลยนะครับ สมมุติว่าวันนี้มีเว็บเปิดตัวมาใหม่นะครับ เราก็รีบสมัครเลยนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็กดเข้าลิงก์นี้นะครับ ทีมงานเขาก็จะอัปเดตกลุ่มขึ้นบนเว็บไซต์ของเขานะครับ ถ้าหากว่าเรานะครับ อยากเข้ากลุ่มช้อปปิ้งแจกฟรีหนึ่งร้อยนะครับ เราก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ จากนั้นนะครับก็จะเด้งเข้ามาที่กลุ่มทันทีเลยนะครับ แต่ถ้าหากว่ากลุ่มไหนที่เราเข้าไม่ได้นะครับ ก็ให้เรานะครับ แจ้งแอดมินได้เลยนะครับ ถ้าเรากดเข้าไม่ได้นะครับ ให้เรากดแจ้งแอดมินตรงนี้ได้เลยนะครับ ทีนี้นะครับ ถ้าหากว่าเรานะครับอยากรู้ว่าเว็บไหนที่เพิ่งเปิดตัวบ้างนะครับ กดหนึ่งเพื่อขอเข้าร่วมกลุ่มไลน์กดสองเพื่อเช็คดูเว็บใหม่นะครับ เราก็กดสองเลยนะครับ เขาก็จะส่งหลายเว็บมามากๆเลยนะครับ ทีนี้กดศูนย์นะครับ กดศูนย์ก็จะกลับมาที่หน้าหลักนะครับ กดสามก็คือเช็คดูเว็บที่เปิดมานานแล้วนะครับ ก็คือเว็บที่ไม่น่าลงทุนแล้วนะครับ ข้อต่อไปนะครับก็คือกด เก้าสิบเก้า เพื่อเข้ากลุ่มวางลิงก์แชร์งานทั่วไปนะครับ กด เก้าสิบเก้า ดูนะครับ หลังจากที่เรากด เก้าสิบเก้า แล้วนะครับ ทีมงานเขาก็จะส่งลิงก์กลุ่มมาให้เราเยอะมากๆเลยนะครับ ถ้าหากว่าเรานะครับเข้ากลุ่มข้างบนครบแล้วนะครับ เราอยากเข้าอีกนะครับ ก็ให้เราสอบถามเขาที่กลุ่มนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าให้เพื่อนๆนะครับ คลิกเข้ามาที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิกติดต่อแอดมินนะครับ จากนั้นนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับ คลิกเข้ามาที่รูปไลน์ตรงนี้นะครับ ก็คือติดต่อแอดมินด่วนเลยนะครับ แล้วก็ทำการเพิ่มเพื่อนนะครับ แล้วก็กดแชทเลยนะครับ แล้วก็สอบถามนะครับ ขอเข้ากลุ่มประมาณนี้นะครับ แล้วถ้าว่าเรานะครับอยากเรียนรู้เกี่ยวกับทีมงานนะครับ เราก็กดสี่นะครับ กดสี่เรียนรู้เกี่ยวกับเรานะครับ เราก็กดสี่ไปเลยนะครับ และนี่นะครับก็คือรายละเอียดของทีมงานเขานะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย